วันนี้นะครับผมมากับอีกหนึ่ง Media Test Kit สำหรับ Intel Gen สิบสอง นะครับ วันนี้เป็นของดวงตาสีแดง ๆ อันนี้นะครับ หรือว่า อาร์ โอ จี Republic of Gamers นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็แบรนด์ High End ของ ASUS นั่นแหละครับ ซึ่งภายในนี้ก็จะเป็นชุดทดสอบของ Intel Gen สิบสอง จากฝั่ง ASUS เขานะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำ unboxing experience นะครับ เพราะว่าตอนนี้แต่ละค่ายเขาพยายามส่ง Media Test Kit มาให้เราแกะว่า Product มันดูอลังการขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เขาพยายามทำให้พรีเมียมด้วยการใส่กระดาษมาตรงนี้นะครับ เวลาฉีกเนี่ยจะได้รู้นะครับว่ากล่องมันเคยแกะไปแล้วนะครับ นี่เลย สาม สอง ไม่ผมไม่แกะผมดันออกข้างๆอย่างนี้ เออจะทำมาทำไม ไปครับ เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันมันไม่ได้นะเนี่ยโอเคโอเค ถือว่าข้ามไปแกะอย่างนี้แล้วกันอืมอย่างนี้ค่อยฟินหน่อยเปิดมา โอ้โห กล่องสวยนะเนี่ย อาร์ โอ จี for those who dare นะครับ join gamer public of blah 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 เยอะแยะไปหมดนะครับ คุณจะเห็นลายพวกนี้ใน product fashion ใหม่ๆของ อาร์ โอ จี นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ อาร์ โอ จี เองเขาก็พยายามทำ line up product fashion ทั้งในเรื่องของกระเป๋าแล้วก็อะไรต่างๆ นานาเต็มไปหมดนะครับ โน้ตบุ๊ก hardware component อะไรก็จัดมาเต็มเป็นธีมนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังคงความเป็น original ของเขานะครับ ก็คือนี้ โลโก้ธีมสีแดงๆเนี่ยมีดวงตาเนี่ยแล้วก็ Republic of Gamers ถ้าเห็นกลางคืนก็อาจจะดูหลอนๆ เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแกะต่อไปยังไง นี่คุณรู้พร้อมผมนะ ผมไม่ได้เห็นอะไรมาก่อนนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะ ผมยังไม่ได้แกะนี่ออกมานะครับ เดี๋ยวแกะกันต่อนะครับ อ่าลากออกมาแหมเป็น unboxing experience ที่ดูดีนะครับ อันนี้เป็นชุดน้ำแน่นอนนะครับ อาร์ โอ จี Ryujin ทู สองสี่ศูนย์ Liquid ซี พี ยู Cooler นะครับ อันนี้ก็ Industrial พี พี ซี by Noctua ด้วยนะครับ อันนี้โอ้โห หลังๆเนี่ยรู้กันอยู่นะครับว่า ASUS เขาจับมือกับ Noctua อยู่นะครับ ก็คือ จะเห็นว่าการ์ดจอเนี่ยมันจะมีรุ่นหนึ่งนะครับที่ collab กันเลยนะ ระหว่าง สอง ค่ายนี้นะครับ เป็น Product ระดับ High End ของเขานะครับ ก็ถ้าใครเห็นในโลโก้นกฮูกสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็น่าจะรู้กันนะครับว่าราคามันจะเป็นยังไงนะฮะ และยิ่งบวกกับ อาร์ โอ จี แล้วด้วยนี่ก็น่าจะไม่เบาแล้วฮะเดี๋ยวแกะออกมาเจอกล่องเปล่าแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าในกล่องแต่ละกล่องมีอะไรบ้างไฮไลท์หลักของ Unboxing เนี้ยน่าจะเป็นในตัวกล่องนี้นะครับ เพราะว่าเขามีไอ้ที่จับให้ดึงเปิดเนี่ย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอะไรที่อลังการที่สุดมั้ง เดี๋ยวเปิดให้ดูพร้อมกัน นั่นแน่ นี่คือ อาร์ โอ จี Maximus แซด หกเก้าศูนย์ Hero นะครับ ก็เป็นเมนบอร์ดตระกูล อาร์ โอ จี ก็คือตัวบนของเขาแต่ Hero เนี่ยมักจะเป็นตัวในระดับที่ค่อนๆเริ่มต้นของ อาร์ โอ จี นะครับไอตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะค่อนๆเริ่มต้นหรือเปล่า เพราะว่า Line Up Product ใหม่นี่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ จริงรายละเอียดเขามีมาแล้วแต่ผมหลับอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้ไปดูเขาก็เลยอาจจะไม่ได้ทราบอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหน้ากล่องมีอะไรสำคัญอย่างหนึ่งนะคุณจะเห็นว่า Ready for Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า Intel Gen สิบสอง เนี่ยมันเกิดมาคู่กับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ถ้าอยากจะให้ประสิทธิภาพมันเต็มรูปแบบเนี่ย คุณก็ต้องใช้คู่กับ Windows สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าไอตัว Hardware Scheduler กับตัว Scheduler ของ Windows โอ เอส ของเขาเนี่ย มันจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้ Windows สิบ เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะไม่เต็มรูปแบบนะครับ อันนี้ Intel บอกมาเองเลยนะ เดี๋ยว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 ขอข้ามเมนบอร์ดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีคำหนึ่งใต้นี้ที่ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้แล้วเตะตาผมมากเลยนะฮะเขาเขียนว่า but wait there's more take a look inside เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะ ดูภายในเลยนะ โอ้โห อันนี้น่าจะน่าสนใจกับเมนบอร์ดนะ ภายในเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน เห็นพร้อมกันนะครับ เนี่ยเหรอ there is more เฮ้ย ให้ตายสิ มันเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง นี่ใครมันเอาไปเนี่ย คือ ASUS เขาอาจจะส่งมาแล้วปะแต่ว่าต้องมีใครสักคนในออฟฟิศเราแอบแฮปไปแล้วแน่ เอ๊ะแต่กล่องก็ยังไม่ได้แกะหรือเขาแอบสไลด์ออกไปวะ เออ เอาเป็นว่าก็ไม่รู้แล้วกันนะครับ ถือว่า คุณงงผมก็งงพอคุณนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไป unbox เฉพาะที่มีแล้วกัน คือออฟฟิศผมนี่ของหายประจำเลยนะวันก่อนไม้บรรทัดไม้เมตรที่เอาไว้วัดการ์ดจอก็หาย ไขควงก็หาย วันนี้อะไรไม่รู้ก็หายไปอีกอย่างนี้ถ้าไม่มีผีก็มีโจรแล้วเนี่ยออฟฟิศผมเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะ อือหือ ขมคออีกแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ชุดน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้เมนบอร์ดก็มีกลิ่นแรงกันด้วยเช่นกันนะครับ มาดูหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ โอ้โห ก็ อาร์ โอ จี มันก็ อาร์ โอ จี อะฮะ เพราะว่า อาร์ โอ จี ไม่เคยมีของราคาถูกนะครับ เป็น Product ในกลุ่ม High End นะครับ เมนบอร์ดก็ต้องหน้าตา High End ตามไปนะครับ ตัวนี้คุณจะเห็นว่าแทบในทุกจุดเนี่ย มันมีโลหะ มี plate ปิดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะติดตั้งในเคสแล้วดูสวยงามอลังการนะครับ โลโก้ อาร์ โอ จี เองเนี่ยมันยังเป็นดวงตาเหมือนเดิม แต่ว่าเขาทำให้มันดูเป็นเหมือนพิกเซล ดูเป็นสไตล์ cyberpunk หน่อยนะ อันนี้ก็ดูเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีคำว่าฮีโร่อยู่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เมนบอร์ดมันจะมีอะไร จริงๆมันก็เป็นแผงวงจรใหญ่ๆ อันหนึ่งนะครับ กว่าจะใส่กิมมิคอะไรเข้าไปได้ก็คงจะต้องไปวิจัยกันเรื่องหน้าตาว่าปีนั้นๆเนี่ยเทรนด์มันไปทางไหนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็มาในเทรนด์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนั่นแหละ และในกล่องอีกนะครับ ก็จะมีนี่เลยนะฮะมันคือ Hyper เอ็ม ดอท ทู Card นะครับ ถ้าไอที่ เอ็ม ดอท ทู บนบอร์ดเนี่ยใส่ไม่พอ คุณก็ใส่การ์ดนี้แยกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่มันไปในสล็อตข้างๆการ์ดจอไปเลยได้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย อู้ thumb drive นะครับ เป็น jump drive ซึ่งน่าจะมีพวก driver อะไรอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมชอบนะเขาให้ไอ้พวกนี้มาเพราะว่าไดวง driver เนี่ยแผ่นซีดีไม่มีใครเขาใช้กันแล้วนะครับเขาต้องมาใช้ไอ้อย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดูเฟี้ยวฟ้าวนะครับ แล้วก็ เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ มันใช่ thumb drive ป่าวะเนี่ย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ย โอเค ถ้าใช่ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเขาแคร์เรื่องความเร็วในการโอนถ่ายไฟล์นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ thumb drive มันเป็น dongle อย่างอื่น อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่น และด้วยความที่ผมขี้เกียจอ่านคู่มือก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวโอเคมาต่อดูกันซิว่าข้างๆนี้มีอะไรอีกนะครับ อ๋อ ก็ โอ้โหกลิ่นนี่แหละมาจากไอช่องนี้แหละฮะก็ อย่าไปสนใจมันนะครับ ก็อุปกรณ์อะไรต่างๆเมนบอร์ดนะครับ แต่ผมทนกลิ่นไม่ไหวก็เลยขอปิดกลับเข้าไปก่อนนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเห็นว่าเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ มีซ็อกเก็ตที่เป็น แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี้ไม่สามารถใช้คู่กับ sink ของ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ได้นะครับ แต่ว่าคุณดูนี่ เห็นขาล็อกไหมฮะ ขาล็อกอันนี้เขามี สอง ชุดนะครับ หมายความว่าคุณสามารถใช้ sink ที่เป็น แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ได้ หรือว่าคุณจะใช้ sink แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้นะครับ เจาะมาแบบนี้ใส่ใจรายละเอียดสำหรับผู้บริโภคจริงๆนะครับ แต่ว่าบางคนอาจเป็น โอ ซี ดี มองแล้ว เฮ้ย มึงเจาะผิดแล้วมึงไปเจาะข้างๆเพิ่มหรือเปล่า feeling เหมือนสมัยก่อนอะตอนเด็กๆที่เราไปเล่นไอ้เครื่องไอ้แบบเนี้ยยุบยุบยุบเวลาเราไปเจาะรูข้างๆกระดาษของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเจาะพลาดแล้วก็เจาะช่องข้างๆเป็นกลมๆแบบสองรูติดกัน อันนี้ feel นั้นเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้จริงอะนี่แต่ว่าก่อนจะไปเข้าเรื่อง memory เรื่องภาคจ่ายไฟอะไรเนี่ยผมขอคั่นเวลาด้วยสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของบอร์ดนี้เลยนะครับ นับได้ว่าเป็นพรจากสวรรค์เลยก็ได้นะครับ อันนี้เวลาผมรีวิวการ์ดจอเนี่ยผมจะเจอความยากลำบากอย่างหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ไอ้พวก cover ของตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันจะปิดแน่นเหลือเกิน เวลาจะไปแกะการ์ดจอออกมาเนี่ยมันลำบากนะครับ เอานิ้วลงไปแหย่ แหย่ยังไงก็การ์ดจอไม่ปลดสักทีนะครับ คุณดูนี่นะไอ้ปุ่มตรงนี้นะครับ กด โอ้โห กดตรงนี้เพื่อให้สล็อต พี ซี ไอ ของเขาเนี่ยปลดออกนะครับ เป็น innovation ที่แบบ คือผมยังคิดไม่ถึงเลยอ่ะ คุณเข้าใจคนรีวิวจริงๆ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทาง ASUS มากเลยนะครับ และผมหวังว่าผมจะได้เมนบอร์ดในลักษณะนี้ประจำ test bed ของผมนะ เพราะว่าผม test การ์ดจอเนี่ยเบื่อหน่ายเหลือเกินกับการแกะการ์ดจอไม่ออก แต่ว่าตัวนี้เขาทำมาตอบโจทย์มากๆ คือเอาจริงๆนะไอ้ฟีเจอร์พวกนี้คนทั่วๆไปเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญนะครับ เพราะว่าเขาใส่การ์ดจอไปแล้วก็จะใส่ทีเดียวยาวเป็นปีเลยนะครับ ถอดอีกทีก็พอ gen หน้าออกเนี่ย แต่ว่า ASUS เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ทำอะไรแล้วนึกถึงนักรีวิวเสมอนะ อันนี้ขอชมเชยเลยนะครับ เวลาเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเขาใส่รายละเอียดให้ครบถ้วน แล้วก็แบบอ่านง่ายนะครับ เวลานักรีวิวจะไปลอกสเปคมาท่องให้คุณฟังเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็พวกรายละเอียดคำอธิบายอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราไม่เข้าใจฟีเจอร์เขาก็อธิบายได้ดีนะครับ ความ user friendly ต่อนักรีวิวเนี่ยก็ลามมาถึง Product อย่างเช่น Mainboard แบบนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะออกแบบมาแบบนี้เพื่ออะไร แต่ในฐานะนักรีวิวเนี่ยต้องขอบคุณเลยฮะ เดี๋ยวมาต่อที่ภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู กันนะครับ อันนี้ผมนับตัวโช้คได้ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด เฟสก็ไม่รู้นะ เพราะว่าคือมันเยอะมากๆ เยอะจนตาลายนับแทบไม่ถูกแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเยอะประมาณที่ว่าคุณสามารถเอาไป overclock แบบระดับเหลือเฟือเล่น แอล เอ็น ทู ได้เลยแล้วกัน และก็ช่องด้านบนตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามี power input ให้ ซี พี ยู แปด pin สอง หัวนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันออกแบบมาสำหรับภาคจ่ายไฟที่อลังการอย่างนี้แหละจริงๆจะใช้งานทั่วไปมันหัวเดียวก็เสียบได้นะครับ แต่ว่าเขาให้มาแบบเผื่อๆไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Pro Cool ด้วยนะครับ มากับพวกบอร์ด High End แตกต่างกันยังไงนะครับ ขา pin ในที่นี้เป็นทองแดงแบบเต็มเอียดนะครับ ไม่ใช่เอาทองแดงบางๆมาพับนะครับทำให้เวลาเสียบแล้วมันแน่นนะครับ มันลดอาการ spark ลดอาการ arc อะไรต่างๆ ไปได้พอสมควรนะครับ เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่พวกบอร์ด High End ให้มา ถ้าไม่ได้ overclock ซี พี ยู มันสำคัญไหมมันก็ไม่สำคัญหรอกครับ เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มีมาให้ก็ดีเป็นการตอกย้ำความพรีเมียมของเขานะครับ Heat Sink ของภาคจ่ายไฟนะครับ ก็มีพวก Heat Pipe ลากยาวมาตลอดฝั่งด้วยเช่นเดียวกันเหมาะกับตระกูล อาร์ โอ จี ที่เป็นตระกูลไฮโซของเขาอะในส่วนของ Memory นะครับ อันนี้ก็เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ หรือว่า ดี ดี อาร์ ห้า แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามี label มาด้วยนะครับ ว่าให้ใส่คู่ไหนก่อนนะครับ ก็คือช่อง DIMM เอ สอง และช่อง DIMM บี สอง นะครับ อันนี้รองรับ bus สูงสุดนะครับ ดี ดี อาร์ ไฟว์ หกพันสี่ร้อย ในโหมด โอ ซี นะครับ จริงๆ มันก็ไม่ได้สำคัญหรอกครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ Memory คุณด้วยนะครับ ว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับผมเองผมก็ไม่รู้นะว่า ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยมันแรงเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้มีประสบการณ์กับมันเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเขาเขียนเป็น Dual Channel แต่เท่าที่ผมทราบนี้ ไอ้ ดี ดี อาร์ ไฟว์ นี้เหมือนจะเป็น Dual Channel ในแถวเดียว สอง แถวเป็น Quad Channel หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่เป็นข่าวที่ผมได้ยินมา เดี๋ยวทดสอบวันจริงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนด้านล่างเมนบอร์ดตัวนี้อุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็จัดเรียงมาได้เต็มรูปแบบนะครับ ทั้งพวก header อาร์ จี บี พัดลมที่เรียงกันเป็นระเบียบ แล้วก็ลามมาถึงฝั่งนี้สวิตช์เข้าเคสอะไรตรงนี้ก็สามารถจัดสายได้อย่างสวยงาม เพราะว่ามันแบบอยู่ติดกันเป็นตับเลยนะฮะ รวมไปถึงถ่าน BIOS ก็เข้าถึงได้ง่ายเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปแบบคร่าวๆเร็วๆเลยนะครับ ผ่านเมนบอร์ดไปแล้วเดี๋ยวมาดูชุดน้ำบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเทปเดียวมันต้องอัด product ให้คุ้มไง ถ้าผมละเอียดหมดผมก็เหนื่อยตายสิใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาดูตัวชุดน้ำบ้างนะครับ Ryujin ทู สองสี่ศูนย์ นะครับ มีพัดลม Noctua ให้มาด้วยนะฮะ แกะออกมานะครับ Welcome to the Republic of Gamer นะครับ อันนี้ก็ Hello welcome มาเลยนะฮะ นี่ใคร get เมื่อกี้นี่คือน่าจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะฮะ ชุดน้ำนะครับ เป็น สอง ตอน สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็พัดลม สิบสอง เซน สอง ตัวนะครับ แล้วก็นี่เลยบล็อกน้ำโคตรใหญ่นะครับ โคตรใหญ่เลยนะครับ อันนี้มันมีหน้าจอให้มาด้วยนะครับ เป็นหน้าจอ สามจุดห้า นิ้วหรือเปล่าเนี่ย จากสายตาที่ผมคาดการณ์เดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะ เฮ้ยใช่แม่นจริงๆ หน้าจอ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ตรงนี้เป็นจอ แอล ซี ดี Full Color นะครับ คุณลองคิดดูนะ ไอจอ สามจุดห้า นิ้วเนี่ย มันเป็นขนาดเดียวกับจอ iPhone รุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวนี้ไอจอขนาดนั้นเนี่ยมันมาอยู่บน Water Block แล้วนะครับ ก็ลองคิดดูว่าโลกเราพัฒนามาไกลขนาดไหนนะครับ อ่ะ ต่อมานะฮะ จะเห็นว่า ด้านข้างเนี่ยมองเข้าไปดีๆนะครับ มันจะมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ช่วยระบายความร้อนให้กับพวกภาคจ่ายไฟรอบๆ ระบายความร้อนให้กับตัวปั๊ม หรือว่าดีไม่ดีก็ลามไปช่อง เอ็ม ดอท ทู ก็มีมาให้ดีกว่าไม่มีนะครับ เป็นฟีเจอร์ในระดับ High End นะฮะ ซึ่งเราพลิกมาดูด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่า pattern เนี่ยแบบเนี้ยไอการใส่ตัวขายึดแบบเนี้ยแล้วก็มี pre-apply thermal paste มาทรงนี้นะครับ ถ้าให้ทายนี่ต้องเป็น Asetek อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งจริงๆก็ทายไม่ผิดหรอกครับ เพราะเขาเขียนมาให้บนกล่องนะครับ แต่ว่าผมก็รู้อยู่ระดับหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่า ASUS ROG เนี่ยเขาก็จ้าง Asetek ผลิตมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ Asetek นี่หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าชุดน้ำพวกนี้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ มันออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ มาแตกต่างกันที่ฝาครอบภายนอกที่แบรนด์ไหนจะเอาไปใส่โลโก้ตัวเองยังไงเท่านั้น แล้วก็พัดลมที่เลือกมาใส่เนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ตัวปั๊มตัวบล็อกตัวหม้อน้ำทั้งหมดเนี่ยเป็นของ Asetek นะครับ เพราะฉะนั้นจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับพัดลมแล้วเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยไอ้ดีไซน์แบบนี้มีจอแบบนี้มีพัดลมแบบนี้คือชุดน้ำหลาย ๆ ยี่ห้อ มันก็เป็นแบบนี้ตราบใดที่มัน โอ อี เอ็ม มาจาก Asetek เหมือนกัน ซึ่งพัดลมนะครับ อันนี้ก็เป็น Noctua หรือว่า Nocta อ่านว่ายังไงวะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เป็นแบรนด์ High End นะครับ ที่หลาย ๆ คนอยู่ในวงการ ไอ ที น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับไอ้ยี่ห้อนี้เขาไม่ได้เน้นแสงสี อาร์ จี บี อลังการอะไรนะครับ แต่ว่าเขาเน้นประสิทธิภาพล้วนๆนะครับ เพราะว่าคุณลองมาดูหน้าตามันหน้าตามันนี่แบบ คือมันดูแนว industrial มากครับ มันไม่ได้มีความซิ่งความฟุ้งฟิ้งเอาใจเกมเมอร์เลยแม้แต่น้อยนะครับ และถ้าเขากล้าตั้งราคาสูงขนาดนั้นได้เนี่ย ก็แน่นอนว่าเรื่องประสิทธิภาพนี้ไม่เป็นสองรองใครนะครับ Noctua นี่ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ตลาดที่แบบระดับ High End ที่สุดของวงการ cooling แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของ Air Cooling นะครับ อันนี้ก็พัดลม Industrial พี พี ซี ให้มาใช้คู่กับหม้อน้ำตัวนี้เลยนะครับ ก็แน่นอนมันไม่ได้ฟุ้งฟิ้งไม่ อาร์ จี บี ตามสไตล์ Noctua นะมัน High End ไง และในกล่องสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นตัว controller หรือว่าตัว hub กลางอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เข้ากับคอมด้วย ผมเชื่อว่าอันเนี้ยจะเป็น controller ในตัวหน้าจอของเขา แล้วก็สามารถคุม อาร์ จี บี ในส่วนอื่นได้นะครับ เพราะว่ามันเองก็มี header ที่มันเป็น เอ อาร์ จี บี ออกมาจากตัวเหมือนกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่สามารถทดสอบอะไรให้ดูได้นะครับ เพราะว่าติดสัญญาติด เอ็น ดี เอ นะครับ เราเอามาให้ดูได้แค่หน้าตาเฉยๆนะครับ ทั้งตัว Product ของ Mainboard แซด หกร้อย Series เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตัว ซี พี ยู ที่ใช้คู่กับตัวนี้หรือว่า Intel Gen สิบสอง นั่นเองนะครับ เรายังไม่สามารถเปิดผลทดสอบให้ดูได้ณเวลานี้นะครับ แต่ว่าแค่ตอนนี้ Unbox เฉยๆผมก็โคตรเหนื่อยแล้วเนี่ยแทบจะหายใจไม่ทันอยู่แล้วนะเนี่ยตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่า ผมก็ค่อนข้างชอบนะ โดยเฉพาะเมนบอร์ดตัวใหม่ของ ASUS เนี่ยที่เขาแบบใส่ใจผู้รีวิวจริงๆนะครับ ทั้งการถอดอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่ปกติแม้ว่าคนทั่วไปไม่ค่อยได้ถอดเยอะ เขาก็มีตัวช่วยทุ่นแรงมาให้นะครับ และตรง bracket ที่เอาไว้ยึดกับ sink เอ็นรูบนบอร์ดเนี่ย คือเขาก็ทำมาสไลด์สำหรับ sink แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ได้อีกนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่ต้องทำก็ได้ แต่เขาทำมาให้นะครับ และรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถอัปเกรดประสบการณ์ใช้งานให้แบบจากไม่ได้กลายเป็นได้เลยนะครับ คุณลองคิดว่าคุณไม่มี sink แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่ในมือดิ คุณมีแค่ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ไม่ต้องอื่นไกลนะครับ ไอตัวนี้เองก็เหอะมันก็ยังเขียนนะครับว่ารองรับแค่ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ไม่ได้เขียนว่ารองรับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่อย่างใดนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณมี แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ คุณก็ยังคงสามารถใช้กับเมนบอร์ดตระกูล แซด หกร้อย Series ของ อาร์ โอ จี ได้อยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อาร์ โอ จี เนี่ยเป็นเมนบอร์ดตัวท็อปนะเขาก็เลยทำแบบนี้มาให้ ผมไม่รู้ว่าพอเป็นเมนบอร์ดซีรีส์ล่างลงมาแล้วเนี่ยจะมีฟีเจอร์แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้อีกหรือเปล่า